ตรงนี้เป็น High ส่วนนี้เหมือนการเลือกลำดับความสำคัญนะครับ เราเลือกให้มันเป็นความสำคัญสูงไว้เลยนะครับ เวลาประมวลผลอะไรเนี่ย มันจะได้ดึงใช้แค่ใน โอ บี เอส ก่อน จริงหรือเปล่าไม่รู้นะฟังเขาพูดมาอีกที กด Apply ต่อไปก็วิดีโอ ในส่วนนี้เขาจะให้ตั้งค่าความละเอียดหน้าจอของเรานะครับ จอเรารับสัญญาณมาเท่าไหร่ สี่ เค สอง เค Full เอช ดี อะไรก็ว่าไป แต่สูตรผมตั้งให้ใหญ่ที่สุดไว้เลยนะครับ จะ stream ที่ความละเอียดเท่าไหร่ตั้งไว้เท่านั้นเลย ผมตั้งเป็น สี่ เค ไว้เลยนะครับ ส่วน Output อันนี้คือสัญญาณขาออก เราจะส่งสัญญาณออกไปที่ความละเอียดเท่าไหร่ สมมุติว่าเราใช้จอ สี่ เค แต่เราไม่อยาก stream สี่ เค ไง เราอยาก stream แค่ Full เอช ดี เราก็เลือกอันนี้แค่ Full เอช ดี ส่วน Downscale Filter เนี่ยถามว่าทำไมมัน เอ้ยทำไมมันเลือกไม่ได้ เพราะว่าความละเอียดกับ Output ของเราเนี่ยมัน match กันอยู่นะครับ มันเท่ากัน มันจะใช้ได้ในกรณีที่ว่าเราจะ stream สัญญาณที่ต่ำกว่า Base Canvas นะครับ เห็นไหมพอเลือกเป็น Full เอช ดี ปุ๊บ มันมี option มาให้เลือกเลย แต่เราไม่ใช้นะ เราเลือก โฟร์ เค ทั้ง สอง อัน แล้วก็อันนี้เป็น เอฟ พี เอส นะครับ จะยิงสัญญาณไปที่กี่เฟรม ยี่สิบ เฟรม สามสิบ เฟรม ส่วนเรา หกสิบ ต่อไปก่อนที่เราจะมาตั้งค่า Output มาเลือกในหมวดของ Stream ก่อนนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะส่งสัญญาณไปยังเว็บไซต์ไหน จะ stream เว็บไหนนะฮะ Twitch YouTube Facebook Twitter นู่นนั่นนี่ เพราะว่า stream ไปแต่ละเว็บเนี่ยตั้งค่า Output ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างถ้าเราเลือก Twitch เงี้ย เราจะเลือกวิดีโอ encode ได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเรามา stream ใน YouTube เห็นไหมตัวเลือกการ encode ของเรามีพลึบเลย ฉะนั้นก็มาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะ stream ไปยังช่อง YouTube โอเค เป็น primary server นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์หลัก ต่อไปก็จัดการเชื่อม Account ครับ พอเชื่อม YouTube เสร็จมันก็จะเด้งบอกเลยว่า maximum video bitrate แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เค บี พี เอส ก็คือมันบอกอย่าตั้งเกินนี้นะ มีให้ติ๊กบอกด้วยว่าไม่สนใจที่มันแนะนำนะ <laughs> อาจจะตั้งเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่อาจจะไม่เสถียรนู่นนี่นั่นนะครับ ต่อไปมาที่ output นะ อันนี้คือข้อที่ทุกคนงงที่สุดว่าตั้งอะไรดี ในส่วนนี้นะครับ audio encoder เนี่ยผมจะไม่ยุ่งนะ เพราะว่ามันยุ่งไม่ได้ <laughs> มันมีให้เลือกอันเดียว YouTube มันบังคับอันนี้นะครับ video encoder ก็คือการประมวลผลวิดีโอเนี่ย เราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ แต่ละเครื่องคอมแต่ละคนเนี่ยมันจะขึ้นไม่เหมือนกัน อย่างถ้าคอมเครื่องก่อนเนี่ยผมจะเลือกตัวนี้ NVIDIA NVENC เอช อี วี ซี ทำคุณภาพออกมาได้ค่อนข้างดีที่สุดละ แต่นี่ถ้าคอมหรือโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยเป็นการ์ดจอซีรีส์ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ จะมี encode ตัวใหม่ก็คือ เอ วี วัน เห็นเขาบอกว่าภาพชัดแจ่มแจ๋วที่สุดแล้ว ให้เลือกตัวนี้นะ ก็เชื่อเขาก็ลองกดไปก่อน อันนี้มาตั้ง Rescale Output ได้นะครับ อย่างถ้าเราตั้งไว้ สอง เค สี่ เค แต่จะ stream แค่ Full เอช ดี ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่เอา ต่อไปตั้งค่า encode ครับ Rate Control คนทั่วไปส่วนมากเขาจะใช้ ซี บี อาร์ กันในการไลฟ์ แต่ไปเจอมาครับ แต่ถ้าเราอยากได้ความคมชัดที่สูงขึ้นเนี่ย ให้เลือกเป็น ซี คิว พี เลขยิ่งเยอะภาพยิ่งกากนะครับ ถ้าเลขยิ่งน้อยภาพยิ่งชัดขึ้นไปเรื่อยๆ ผมจะเลือกสัก ยี่สิบ ก่อนแล้วกัน Keyframe Interval นะครับ YouTube เขาแนะนำให้เป็น สอง วินาที ส่วน Preset อันนี้แล้วแต่ความแรงของแต่ละคนเลยนะครับ มันไม่เท่ากันจริงๆ เพราะว่าถ้าเครื่องใครแรงๆเนี่ยสามารถมาเลือกเป็น พี เจ็ด Best Quality ได้คุณภาพสูงสุดเลย แต่ถ้าเครื่องใครไม่ไหวเนี่ยก็ต้องลดหลั่นตามคุณภาพไปนะครับ แต่สูตรส่วนตัวผมเลือกสูงสุดไว้ก่อน ถ้าไม่ไหวค่อยปรับลดทีละนิดทีละนิด หาจุดที่มันสมดุลค่อยเลือกอันนั้น แต่อันนี้ไป Best ก่อนเลย แต่อาจจะกระตุก ผมบอกเลยอาจจะกระตุก Tuning เลือกเป็น High Quality นะครับ Multipass Mode ผมเลือกเป็น Full Resolution นะฮะ อันนี้ก็ทิ้งไว้เดิมๆเลย กด Apply แล้วก็โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็พร้อมไลฟ์ได้แล้วอ่ะโอเคครับ ตอนนี้ถ้าเราพร้อมจะไลฟ์แล้วเราก็กด Start Streaming ไปได้เลยปึ๊บ แล้วก็มาเช็คดูใน YouTube นิดนึงอ่ะสัญญาณส่งมาหรือยัง นี่การเชื่อมต่อดีเยี่ยมอ่ะเรียบร้อยครับ ภาพมาแล้ว ทีนี้ก็ลอง test ดูได้เลยนะครับภาพว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า ตรวจดูคุณภาพนิดหน่อยนะครับ คุณภาพเป็นยังไง สี่ เค ไหมนี่ไง สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ คมชัดใสแจ๋วเลยเว้ย เฮ้ย มันยังลื่นอยู่นะเนี่ย แสดงว่ายังปรับความคมชัดได้กว่านี้ครับ ยังไหลๆลื่นๆเลย โอ้โห อันนี้ปรับแบบคุณภาพสูงสุดแล้วนะ ยังไปได้อีกว่ะ ตรวจดูการทำงานนิดนึง อ่ะ ดูสิ การ์ดจอของเรา โอ้โห วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่กระตุกนะ ไหลๆเลยครับ ต้องค่อยๆจูนครับ เดี๋ยวหาสูตรได้แล้วก็มาสรุปอีกทีแล้วกัน ใช้เวลาหน่อย โอเคครับ หลังจาก test มาทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวจะมาเปิดสูตรให้ดูว่าสูตรสำเร็จที่ผมตั้งค่าออกมาแล้วมันแจ่มแจ๋วเนี่ยอ่ะ โหมด Video Encoder แน่นอนว่าการ์ดจอซีรีส์ สี่สิบ จะต้องใช้ Encode เอ วี วัน อยู่แล้ว เพราะว่ามัน stream ได้โคตรชัดเลยครับ ถ้าเทียบกับ Encode ตัวก่อนๆหน้านะ Rate Control ซี บี อาร์ Bitrate สี่หมื่น Keyframe Interval สอง Preset สี่ Medium นะครับ Medium ก็เกินพอแล้วเพราะว่าปรับไปกว่านี้มันกระตุกเลย <laughs> แต่ที่ผมลองใน สี่ศูนย์เก้าศูนย์ บนคอมอ่ะ ปรับได้จนถึง Best Quality เลยนะ แต่นี่จากแล็ปท็อปอาจจะมีข้อจำกัดมากกว่า ก็เลยได้แค่ Medium นะครับ Tuning High Quality Single Pass แต่แค่นี้ภาพก็ชัดแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมบันทึกวิดีโอไปด้วย แล้วก็ live stream ไปด้วยนะครับ ซึ่งใครอยากดูคุณภาพสดๆ จากตอนไลฟ์เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ test ลองดูคุณภาพการบันทึก เป็นไงฮะ คุณภาพชัดไหมครับ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ การตั้งค่าที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ คอมแต่ละเครื่องมันอาจจะตั้งได้ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องทำการ test ดู อันนี้ซึ่งเป็น ไอ้ที่ผมตั้ง